โรงเรียนอนุบาลสุรินทร์เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลศึกษาปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 บริหารงานโดย นายสมคิดรักรอด ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลสุรินทร์ วิสัยทัศน์โรงเรียนอนุบาลสุรินทร์ เป็นโรงเรียนชั้นนำ มุ่งพัฒนาคุณภาพการศึกษาสู่สากล บนพื้นฐานของความเป็นไทย ปรัชญาโรงเรียน สุเมธีอุตตโมนโร ชนที่มีปัญญาเป็นผู้เจริญ คำขวัญโรงเรียน ประพฤติดีมีวิชาพลานามัยสมบูรณ์ เกื้อกูลชุมชน ในปีการศึกษา 2562 โรงเรียนอนุบาลสุรินทร์ได้รับรางวัล IQA Award ในระดับยอดเยี่ยม ความสำเร็จดังกล่าวเกิดจากความร่วมแรงร่วมใจจากผู้บริหารสถานศึกษา ครู นักเรียน ผู้ปกครอง และความร่วมมือจากองค์กรต่างๆ มากมาย โดยมีองค์ประกอบของการพิจารณา 5 องค์ประกอบดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 การกำหนดเป้าหมายมาตรฐานคุณภาพ โรงเรียนอนุบาลสุรินทร์กำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาที่กระทรวงศึกษาธิการประกาศ เป้าประสงค์ของหน่วยงานต้นสังกัด ปรัชญาการศึกษา วัตถุประสงค์การจัดตั้งของสถานศึกษา และบริบทของสถานศึกษา โดยระบุองค์ประกอบ ประเด็นการพิจารณา และเกณฑ์การตัดสินคุณภาพ พร้อมทั้งกำหนดเป้าประสงค์ด้านคุณภาพการจัดการศึกษาในระยะ 3-5 ปี และกำหนดเป้าหมายรายปีที่ใช้สถานศึกษาเป็นฐาน โดยบุคลากรทุกกลุ่มงานของโรงเรียนอนุบาลสุรินทร์มีส่วนร่วมกำหนดมาตรฐานการศึกษา โรงเรียนอนุบาลสุรินทร์มีการกำหนดเป้าประสงค์ที่โดดเด่นและท้าทายต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยนำผลการประเมินคุณภาพภายในและภายนอก มาเป็นข้อมูลพื้นฐานในการกำหนดเป้าประสงค์ความสำเร็จในการดำเนินงาน องค์ประกอบที่ 2 การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน โรงเรียนอนุบาลสุรินทร์ได้สื่อสารสร้างความตระหนัก และนำผู้ที่เกี่ยวข้อง ขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาสู่มาตรฐานการศึกษาที่กำหนดไว้ โดยร่วมกันออกแบบการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา จัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี เพื่อรองรับการพัฒนาตามมาตรฐาน และบรรลุตามเป้าประสงค์ รวมทั้งครอบคลุมและการจัดสรรทรัพยากร เพื่อสนับสนุนพัฒนาคุณภาพ การจัดทำปฏิทินการขับเคลื่อนคุณภาพในรอบปีที่ชัดเจน เพื่อนำแผนปฏิบัติการประจำปีสู่การปฏิบัติ และนิเทศกำกับติดตามตรวจสอบ และให้ความช่วยเหลือ เพื่อปรับปรุงและพัฒนาโดยใช้กระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ PLC อย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งรายงานความก้าวหน้าและผลการดำเนินของงานเป็นระยะ องค์ประกอบที่ 3 การประเมินความสำเร็จตามมาตรฐาน โรงเรียนอนุบาลสุรินทร์สร้างระบบกลไกในการประเมินคุณภาพภายในที่ใช้สถานศึกษาเป็นฐาน และประเมินตนเองเป็นระยะระยะ โดยใช้เครื่องมือและวิธีการที่หลากหลาย สอดคล้องตามบริบท และนำสารสนเทศจากการประเมิน วิธีการปฏิบัติที่ดี และการศึกษาแนวคิดเพิ่มเติม มาใช้ปรับปรุงพัฒนาระบบงานอย่างต่อเนื่อง และสื่อสารแก่ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย โดยการมีส่วนร่วมของผู้ทรงคุณวุฒิ บุคลากรทุกฝ่าย และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย โดยดำเนินงานตามองค์ประกอบการประกันคุณภาพภายใน ดังต่อไปนี้ 1. กำหนดมาตรฐานการศึกษาของโรงเรียน 2. จัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาที่มุ่งคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของโรงเรียน 3. ดำเนินการตามแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของโรงเรียน 4. ประเมินผลและตรวจสอบคุณภาพการศึกษาภายในโรงเรียน 5. ติดตามผลการดำเนินการเพื่อพัฒนาสถานศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐานของโรงเรียน 6. จัดทำรายงานผลการประเมินตนเองตามมาตรฐานการศึกษาของโรงเรียน 7. พัฒนาสถานศึกษาให้มีคุณภาพอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ 4 การนำการเปลี่ยนแปลงสู่สถานศึกษาและการสร้างคุณค่าแก่วงวิชาการ โรงเรียนอนุบาลสุรินทร์มีระบบการประกันคุณภาพภายในที่เกิดประสิทธิผล ก่อให้เกิดการพัฒนาด้านคุณภาพผู้เรียน ด้านกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และด้านกระบวนการบริหารและการจัดการ มีผลการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา ที่สะท้อนการพัฒนาสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งโรงเรียนอนุบาลสุรินทร์ได้สร้างนวัตกรรมที่เป็นต้นแบบ ที่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสถานศึกษาอื่น ต่อวงวิชาการและต่อสังคมอย่างเป็นรูปธรรม 4.1 การพัฒนาด้านคุณภาพผู้เรียนอย่างเป็นรูปธรรม 1. นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงกว่าเกณฑ์ระดับชาติอย่างต่อเนื่อง 4.3 ด้านกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญอย่างเป็นรูปธรรม โดยเน้นกระบวนการคิดและปฏิบัติ โดยสร้างโอกาสให้ผู้เรียนได้แสวงหาความรู้ด้วยตนเองจากสื่อที่หลากหลาย และมีการจัดบริบทที่เอื้อต่อการเรียนรู้ องค์ประกอบที่ 5 การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน โรงเรียนอนุบาลสุรินทร์ประสบความสำเร็จในงานทั้ง 4 ด้านได้นั้น สิ่งหนึ่งที่มีผลต่อความสำเร็จคือ วัฒนธรรม คุณภาพ ซึ่งประกอบด้วยดังต่อไปนี้ ผู้บริหารสถานศึกษาและบุคลากรแกนนำมีภาวะผู้นำ บุคลากรในโรงเรียนเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ ร่วมพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายใน โดยใช้ระบบการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้เชิงวิชาชีพ หรือ PLC อย่างต่อเนื่อง มีการบริหารจัดการคุณภาพเกิดขึ้น ทั้งในระดับโรงเรียน ระดับกลุ่มสาระการเรียนรู้ ระดับห้องเรียน และระดับรายบุคคล มีการบริหารจัดการระบบสารสนเทศให้พร้อมใช้ มีข้อมูลที่ถูกต้องเชื่อถือได้ครบถ้วน เป็นปัจจุบัน และครอบคลุมภารกิจของสถานศึกษา สามารถนำไปใช้ประโยชน์อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากรางวัล IQA Award แล้ว โรงเรียนอนุบาลสุรินทร์ยังได้รับรางวัลอื่น ๆ อีกมากมาย เช่น โรงเรียนพระราชทานระดับก่อนประถมศึกษาและระดับประถมศึกษา โรงเรียนวิถีพุทธดีเด่น สถานศึกษาแบบอย่างการจัดการเรียนรู้และบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาที่มีรูปแบบการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษาที่เข้มแข็งอย่างต่อเนื่อง ในรอบหนึ่งทศวรรษของสพฐ โรงเรียนสีเขียว โรงเรียนอย.น้อย สถานศึกษาปลอดภัย โรงเรียนต้นแบบบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย รางวัลคุณภาพแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน OBEC QA ปี 2560 โรงเรียนยอดเยี่ยมจากผลทดสอบระดับชาติ โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สถานศึกษาที่มีระบบและกลไกบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษา เพื่อประกันคุณภาพระดับยอดเยี่ยม ประเภทสถานศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ การแข่งขันประวัติศาสตร์เพชรยอดมงกุฎครั้งที่ 7 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 ถ้วยรางวัลพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ทุนการศึกษาพระพรหมมังคลาจารย์ โรงเรียนอนุบาลสุรินทร์ได้รับความสำเร็จด้วยได้รับความไว้วางใจในการบริหารจัดการศึกษาจากผู้ปกครองและชุมชน จึงได้รับการสนับสนุนในทุกด้าน ในการจัดการศึกษาด้วยความเต็มใจ สามารถตรวจสอบและจัดสรรงบประมาณต่างๆ ได้อย่างโปร่งใสและเป็นระบบ ดังผลสำเร็จจากการจัดการศึกษาของโรงเรียนที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ โรงเรียนอนุบาลสุรินทร์เป็นโรงเรียนชั้นนำ มุ่งพัฒนาคุณภาพการศึกษาสู่สากล บนพื้นฐานของความเป็นไทย